สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกโป๊ยเซียนค่ะ ใช้สีขาวกับสีเหลืองทองนะคะวันนี้ ดอกโป๊ยเซียนค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวเส้นอยู่ที่เส้นละสามสิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้แปดเซนติเมตรแล้วพับลงไปนะคะแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปเลยค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นที่สองค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาคือเส้นที่สามค่ะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย สอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้าย ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่สองค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นสีขาวหลบมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับตั้งฐาน ครบทั้งหมดสี่เส้นแล้วนะคะ ได้ครบทั้งหมดสี่เส้นแล้ว ขั้นตอนต่อมา เริ่มเส้นที่ชี้มาจากทางซ้ายเส้นสีเหลืองค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาเลยนะคะ เส้นที่สองค่ะ ได้กลีบดอกแรกแล้วนะคะ กลีบดอกที่สอง เราจะทำเส้นริบบิ้นนะคะ ที่ชี้มาจากทางซ้ายมือคือเส้นสีขาว เอาสีเหลืองหลบมาค่ะ นำเส้นริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงลงมาค่ะ จับที่ปลายม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ เส้นริบบิ้นที่เราทำจะต้องชี้มาจากทางด้านซ้ายค่ะ เอาสีขาวหลบมา นำเส้นริบบิ้นเส้นสีเหลืองพาดเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงลงมาด้านล่าง ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ได้ครบทั้งหมดสี่เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะเริ่มทำเส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็คือเส้นสีเหลืองค่ะ พาดเฉียงเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นจับม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ ได้กลีบดอกแรกแล้วค่ะ เส้นที่สองค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พาดเส้นริบบิ้นนะคะ เฉียงมาทางขวาค่ะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกไปด้านล่างค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะเส้นต่อมาคือเส้นที่สามค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นเฉียงมาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะต่อมาเป็นเส้นที่สี่ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงมาทางขวา จับตรงกลางเส้นริบบิ้นม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะได้ครบทั้งหมดสี่เส้นแล้วค่ะ เราค่อยๆดึงทีละเส้นให้กระชับนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ จะทำให้ฐานริบบิ้นเราแน่นขึ้นนะคะ หลังจากนั้นให้ตัดปลายริบบิ้นทิ้งทั้งสี่ด้านค่ะ ตัดให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์